สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะ
สวัสดีจ้า
<laughs> พี่น้องสาวเฉิ่มจะพาพี่น้องกินข้าวได้ปะเนี่ยค่ะหิวข้าวหลายมื้อนี่
แล้วเสริมไปเก็บเห็ดเขาจะมาจ้า
ไปเก็บเห็ดค่ะ มาคำแน่กะนั่นแหละจะพาพี่น้องฟังเห็ดนะอยู่ในกินนี่แหละมื้อนี้กับนำเสนอกับซิมีเนี่ยเด้อค่ะในหัวดำเพิ่นก็เฮ็ดเก่งเฮ็ดทอดอย่างของเพิ่นล่ะแล้วเสริมก็เลยสิพาพี่น้องเนี่ยหนึ่งเห็ดค่ะ แล้วก็สิตำแก้วส้มของเข้ากันกับเห็ดพวกนี้นะค่ะเข้ากันสุดก็แม่นหนึ่งเนาะแม่เนาะ
จ้า
เนี่ยค่ะล่างเลยมึงเห็ดด้วยพี่น้องนะ
ครับ
จะได้พี่น้องเบิ่งเนี่ยค่ะ
ไข่มัน
มีล่างสองน้ำที่สองกันแม่นแล้วแล้วเสริมสีหนึ่งมาเนี่ยหนึ่งแซ่บๆตำเจียวสมอยากหลายไม่ได้กินหลาย ไม่ได้มันไม่ได้กินหลายปีไม่ได้กินโดน
ปีละเที่ย
ไม่ได้กินแบบเต็มคำนะคะเนี่ยหลายๆเนี่ยที่หนึ่งกินให้เต็มคำจุใจไปเลย
นี่ก็เห็นหน้าแหลนี่เนาะ โอ้ย
แหวหมด
อ๋อ เหี่ยวหมด
เนี่ยอันนี้เบิ้งง่ายสุดค่ะ เห็ด
<laughs> ทาน
เห็ดดำคือลือพี่น้อง
ดำ
นี่นะ
ดำเลยดำดี
อันนั้นแม่แล้วก็สิล่างไว้ถ้าแม่นล่างละหนึ่งไปใส่ตู้เย็นไปเลยนั่นแม่นี่
ใส่ตู้เย็นไว้เนาะ
ดี มันใส่ในสูตรนี่บ่เป็นไร ขั้นหนึ่งเรามีใส่ตู้เย็นไว้ พูดไหนท่าน เสริมล่างเห็ดก็นะคะล่างเห็ดแล้วสิพาพี่น้อง
จับแห้ง จับแห้งบ่ได้
หนึ่งแล้วก็สินั่นละค่ะกินข้าวน้ำกันมาเนี่ยค่ะ
เห็ดทาน ดอก
ครับนะครับพี่น้อง
หนึ่งก็ค่ะหนึ่งเห็ดคิดหิวเข่าวแล้วพี่น้องจะกินเห็ดเมื่อนี้ค่ะ ไปค่ะ
นะครับ นี่พี่น้อง
นี่พี่น้อง โอ้จะแสบปะค่ะหนึ่งเห็ดค่ะคุณน่ะ นี่เด้อค่ะวิธีเห็ดเห็นว่าเห็ดเบื่อหรือว่าเบื่อเนี่ยค่ะเขาใส่น้ำคันมีเห็ดเบื่อป่นอยู่ในนี่เขามันจะเป็นสีแดงทันทีเลยค่ะไปพี่น้องลองชิมน้ำกันค่ะ มาค่ะบัดนี้พี่น้องกินข้าวน้ำกันค่ะเบื้องหนึ่งเห็ดเอาค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs> มาค่ะนี่ ทอดไก่เหยี่ยวได้เถอะ
เห็นอยู่นะ
ทอดไก่
ธรรมดาครับ
ขอหนึ่งเห็ดเลยมือนี่แซ่บ เป็นดอกเป็นดอกเลยค่ะ
มาเด้อ มาเด้อพี่น้องแซ่บๆด้วยกันครับ
อันนี้หัวดำเก็บเด้อ
เห็ดใหม่
เก็บมาเมื่อยๆแล้วก็แซ่บๆเลยนะบ่เมื่อยเลยเด้อค่ะสำหรับเสริมเป็นคนมากเก็บเห็ด ยิ่งเห็ดป้าเนี่ยมากหลายเห็ดให้เขาได้แบบรู้อีกแบบมีเห็ดนั่นเห็ดนี่
ๆอืม
ท้าทายดีค่ะ โอ้ยอยากได้เห็ดไข่นี่โอ้ยอยากได้เห็ดนั่นเห็ดนี่ ครับ
แซ่บพี่น้องมึงใหม่ๆ <laughs> ฮ้อนๆ
ไม่นอนอย่าลืมเป่าด้วยพ่อ คำใหญ่ๆเลยค่ะ เห็ดทานค่ะคุณหนักพี่น้องไปกินทาน <laughs>
เจ้าอะ เดี๋ยวทางนี้ แซ่บแซ่บ
พี่น้องที่ว่ามักเก็บเห็ดก็ต้องศึกษาแล้วนะค่ะ หมายถึงว่าเขาไปเบิ่งในข้อมูล ตรงที่ว่าจะเสริมเก็บมันสิกะ อาจจะไม่ได้100%ที่ว่าจะเสริมรู้เนาะค่ะแต่ว่าจะเสริมก็เคยกินนะ
ข้างกรอบดีเลย แข็งปึ๊ดๆเดียว
เดี๋ยวลองจิ้มมาแม่ว่ามันคือค่าอยู่บ่เดี๋ยวมึงจิ้ม ลองกัดเครื่องนึงกันเสีย
อันนี้ล่ะ
ที่ได้หันของแท้น่ะ มันคือค่าได้เนี่ย
ไหน
เดี๋ยวมึงจิ้ม ให้ค่ากับประเภทคือตะกี้ละ หิวหลายค่ะ
กลายพันธุ์ละ
หิวหนักพี่น้อง
บ่มี
เนาะ
บ่ได้กินเผ็ดบ่หยัง
แล้วก็เนี่ยหืนเผ็ด เธอละดอกพี่น้อง
ทานดอกไข่ดำดีเลยวะ
แจ่มน้ำพอนะหนึ่งไม่ คุณน่ะเพิ่งดูดอกนี้ไงน่ะ น้องพี่น้องคุณน่ะ
มันประจาย
เฮ็ดที่เขาไปเก็บมื้อนี้ดีอย่างหนึ่งค่ะ ผลยังบ่หวยเพิ่น แค่ให้เฮ็ดบ่เละ
ครับ เออที่นี่ล่ะไม่หายปะ
<laughs> พี่น้องที่ว่ามากินเห็ดป่าคือเราเสมียนจะเข้าใจได้ตอน คือเป็นเห็ดที่เขาไม่ค่อยได้กินนะคะ โดนๆเพื่อ ได้มาเขาก็ได้บ่จุใจคือต้อง
แล้วบ้านเขามีหมองละดอกสองดอกใช่ไหม
มาลองชิมบอกว่าเห็ดเนี่ย เห็ดหาด อีกนิดเดียวเนี่ยมันจะกลายพันธุ์เป็นเห็ดลิ้นจือ
อืม
รสสัมผัสกับ เห็ดหาดแซ่บนะแม่ เห็ดหาดดอกไข่ใหญ่ๆน่ะ หวานหวาน
แซ่บ
แม่กินได้เด้อค่ะ <laughs> เนี่ยพ่อเนี่ยดอกแซ่บนะเอาเนี่ย
เป็นยัง
อันดับหนึ่ง
เนี่ยครับ โอ้เย็นกันก่อนนี่
เห็ดไข่
อืม
เห็ดไข่แซ่บสุดเถอะ กินเห็ดข้าให้ หวานนุ่ม
ไปสิ
เห็ดไข่
แต่แซ่บก็มู
มันกินทานเนาะ
แซ่บบ่พ่อ
อืม
<laughs> ว่ายังก็เหอะ
ว่ามันกินทาน
<laughs>
สมชื่ออย่างนี้อ่ะ
ดำคือทาน
ไปทานเด้อไม่ได้มีอันแบบว่าไข่กากทานว่าเนี่ยไข่กากกันบ้า นั่นแหละ
เห็ดทานเด้ เนาะ
ตั้งแต่ดูตั้งมันคือ
นั่นแหละเอิ้นเห็ดเอียงก็ล่ะเห็ดตูบมูบที่ฉันเอิ้นนะ
ดู เนี่ยพระเจ้าก็ดูตั้ง
ซื้อมันไปเห็นกันเลย เหมือนคนฟัง
เห็ดทานเลือดอีกปะเนี่ย
อืม เอาละเดี๋ยว
กับพอสูตรตามมึง ถ้าเติมแห้งจะยังไม่ได้สีมอย่างเลยค่ะเนี่ยแซ่บเฮ็ดหลายเอ้า ลาบปลา เฮ็ดทานนี่ได้หน่อยๆก็คือได้หลายค่ะ เป็นดอกง่าย
ดอกไงคุณอังมาตาหรือเปล่า
ได้แป๊บเดียว แป๊บเดียว จมกับตา แซ่บหลายค่ะ บอมน้ำไหมพ่อนะ
เอาปะ
แซ่บค่ะกับเจียวสม
กินแล้วก็ต้มมัน
ตั้งใจเลยค่ะมื้อนี้ ฟ้าวมา อ้อยมาแล้วสิฟ้าวล้างเห็ดฟ้าวนึ่ง อยากหลายค่ะ ปีนี้จะถือว่าครั้งแรกก็ได้ที่ว่าได้กินเห็ดจุใจแบบนี้
เนี่ยแซ่บขนมเทียนบ่มันน้อง อืม
<laughs>
อืมครับ เดี๋ยวจะไปเก็บมาไว้อยู่เอาซองฟิตไว้ละ
เห็ดข้าวเพิ่นก็จะมีรสชาติ หืน
บ่หึงนี่
ได้ไหมบ่หืน สมัยไหม
แต่ถึง ให้ข้าจะกินเข้าไปแล้วมันจะออกสีขม ผมไปวุ้
กันแหละเพิ่นเอิ้นมาหืน
มันไม่ได้ขมแต่ต้นไปกินไปสุดๆแล้วก็ขมหึนมาอย่างเดียวแล้วก็แล้วเลย แต่นี่นี่ยำคือยำทานเนี่ย
จูใจอีหลีอ่ะ
มึงเลย มันนี้ฟึดฟึดฟึดก็ยังเกินกาทาน ข้าวต้มปิ้งเนี่ยเนาะ
เป็นยำตะกี้ ให้เป็นหลายๆ หนึ่งขายเป็นชุดกับเจ้าสม
อืม
ก็แม่นซุมื้อนี้ยังเพิ่นยากกันหมดแล้วนะคะ
อืมคือเรื่อง มันทุงทุง
เอาก็เลยมากับตาใหญ่นึงค่ะ หลังจากไม่ได้ให้แล้วเสริมก็เก็บต่อได้นะคะขึ้นไปบ้านบ้านแล้วก็ลงมาเก็บอีก มันหลาย
ปวดนะทำไมปวด
ปวดนะ
ย่ามใจกันนี่เห็ด
อิ่ม อิ่มรุ่นแบบ สะใจรุ่นแบบ
เดี๋ยวโดนกินเที่ยวเนี่ย
ตั้งใจเลยว่าจะเอาให้อิ่ม แทบจะไม่แตะต้องเลยนะฮะ พอละสาวเฉิ่ม คลิปนี้นะคะสาวเฉิ่มกสิฝากไว้ส่ำนี้แหละเด้อพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจให้นำเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อค่ะเพื่อเป็นกำลังใจเนาะค่ะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้แหละเด้อค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
ค่ะ โอ้อิ่มหลายพี่น้องเว้าเกินบ่ออกค่ะ